มาพบกับร้านเต่าบินเซียงกงนะครับ อู่ทำรักษา วันนี้เราจะมาพูดถึงว่าทำไมยางมันกินมันแบบนี้ นะครับ ดูยางการกินแบบนี้นะครับ ตรงกลางมี นะครับ ซ้ายขวาหาย เอ๊ะทำไมกินแบบนี้ คอม้า ไม่หลวมนะครับ คอม้าก็ไม่หลวมนะ มาดูครับสาเหตุนะครับรถมันโบกนี่ ส่งใกล้ๆนะครับวันนี้มาให้ความรู้กัน นะครับ มันเฟิร์หมดแล้วนะครับ มันเละหมดแล้ว นะครับ ตอนแรกกระบูทมันเฟิร์หมดแล้ว มันก็เลยทำให้กินยางนะครับ อย่างนี้เต้านี้เสียนะครับ นะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเต้าตัวนี้ใหม่เนี่ยครับ บางทีไม่ใช่แค่คอมาหรือกระจายการส่งนะครับ ตัวนี้เสียมันก็ทำให้กินยางนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอา เก็บความรู้มาฝากเรื่อยๆนะครับ ติดตามกดดูด้วยนะครับ ฝาก subscribe ด้วย นะครับ ร้านเต่าบินเซียงกงอู่ทำรักษาขอบคุณครับ
Money to the pedicure on a rich man. Acting like a stupid hoe. You're like sick, ain't gonna be my girl. Stop tripping in my ride. Looking like your money to the pedicure on a rich man. Acting like a